สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับโบในวิดีโอรีวิว Top 5 Nude Lipstick นะคะเป็นสีที่โบกำลังชอบในช่วงนี้ แล้วก็กำลังเทรนกันด้วยนะคะ ทั้งนูดมาฟ นูดชมพู นูดอมเบจ นูดอมส้ม นูดน้ำตาลอะไรก็ว่ากันไปนะคะ วันนี้จะมี 5 แท่งที่แบบทาเราเลิศทาเราสวย ไปดูกันว่าทั้ง 5 ไอเทมมีอะไรกันบ้างค่ะของ MAC เลยนะคะ แต่ว่าวันนี้มีของ MAC มาถึง 4 ไอเทม เอาล่ะ เดี๋ยวจะมาบอกกันนะคะ เริ่มกันด้วยสีแรกที่เป็นสีที่ matte นะคะ แล้วก็จะเป็นสีที่อ่อนที่สุดเลยในบรรดาลิปสติกที่จะมาพูดในวันนี้นะคะ นั่นก็คือสี Velvet Teddy ค่ะ เป็นสีเนื้อ matte ที่ดูสวยมาก แล้วเป็นนูดที่ออกไปทางน้ำตาลเบจหน่อยๆนะคะ แล้วก็อมชมพูโอ๊ยพูดไม่ถูก บรรยายไม่ถูกจริงๆ แต่ว่าไปดูสวอชกันเลยว่าลักษณะสีเป็นประมาณนั้นนะคะ อย่างที่โบอธิบายไป ทาแล้วแบบรู้สึกให้อารมณ์ที่เป็นสาววินเทจหน่อยๆนะคะ แต่ก็สวยมากๆเลยนะคะ เนื้อ matte เนี่ยจะทายากนิดนึง เนื่องจากว่าเขาแห้งเนาะแล้วก็จะต้องมีการสครับปากนิดนึงนะคะ ก่อนที่จะทาจะได้แบบดูสวยนะคะ คือสีที่ชื่อว่า Cream in Your Coffee ไม่อยากจะบอกเลยว่าเขาทำมันหักเมื่อวานนี้โอ้เศร้ามาก ตัวนี้โบเพิ่งทาไปไม่กี่ครั้งเองนะคะ แต่แบบชอบมากๆ รูปที่โพสต์ใน Facebook นะ เป็นรูปสุดท้ายที่ดูแบบเขายังดูดีเขาดูดีอยู่ แล้วตอนนี้คือมันหักดูสภาพ <laughs> ตัวนี้เป็นสีนูดชมพูค่ะ แล้วแบบเป็นชมพูที่ทาได้กับทุกคน ทาได้กับทุกสีผิวแน่นอน ตัวนี้เนี่ยเนื้อครีมชีนที่ให้ความชุ่มชื่นมากๆ คือไม่ได้เน้นความติดทนนานแต่เน้นความชุ่มชื่น เหมาะสำหรับคนที่ปากลอกบ่อยๆ แบบปากแห้งแบบอย่างเช่นตัวดิฉันนี่เองนะคะ <laughs> และ pigment ของเขาก็แจ่มแจ๋ว คือครีมชีนเนี่ยมีหลากหลายสีให้เลือกเหมือนกันนะคะ ไปดูได้ที่เคาน์เตอร์ แต่แบบสีนี้เป็นสีที่แบบ must have จริงๆชอบมาก เขาให้ทั้งอารมณ์ที่ดูหวาน อารมณ์ที่ดูเก๋นะ แล้ววันไหนที่เราไม่ได้แต่งตาเยอะอะไรมากมาย แต่อยากได้แบบลิปที่ดูเป็นธรรมชาติ ฝีปากของโบเนี่ยเป็นสีประมาณชมพูเข้มๆอยู่แล้ว แล้วสีโทนนี้ก็คือเป็นเหมือนสีปากของโบเองแล้วดูเข้มขึ้นหน่อยนึงแล้วดูดีขึ้นหน่อยนึงนะคะ มันก็เลยดูแบบเป็นธรรมชาติเวลาที่ทาไปแล้วแบบดูเข้ามากๆเลยมาดูกันเป็นสีมอคค่านะคะ ตัวนี้เป็นเนื้อซาติน บางคนอาจจะไม่ค่อยได้ยินเนื้อซาตินของ MAC จะบอกว่าเป็นสีที่โบทาในวันนี้นั่นเองนะคะ เป็นสีที่ชอบมากๆ คือจะเป็นนูดกลางๆที่เป็นนูดน้ำตาลนะคะ ทาดา แล้วเป็นสีที่ เขาไม่ให้ความ matte แล้วก็ไม่ให้ความ cream sheen คือซาตินเนี่ยเป็นเนื้อที่อยู่ระหว่างนั้น <laughs> เนื้อที่อยู่ระหว่างตรงกลางระหว่างเขา นะคะ แล้วสีนี้เนี่ยเป็นสีที่โบทาบ่อยมาก เขาจะให้ลุควินเทจ สาวในยุค 90 นะคะ แล้วก็เป็นสีที่หลายๆคนพูดถึงเหมือนกันนะใครที่ผิวปานกลางนะคะ สามารถที่จะทาสีนี้ได้ แต่คนที่ผิวเข้มกว่าโบก็คือเข้มกว่า NC40 นั้น อาจจะทาแล้วดูป่วย อาจจะเป็นได้นะคะ แต่ถ้าใครชอบนูดป่วยอยู่แล้วสำหรับคนผิวเข้ม ก็แนะนำสีนี้นะคะ ใช่เลย ไอเทมที่ 5 จะเป็นตระกูล lip liner นะคะ มาดูไอเทมที่ 4 ก่อนนะคะ ยังติดอยู่ยี่ห้อ MAC นะ ตัวนี้จะเป็น lip pencil นะคะ ชื่อสี Real เป็นสีที่หลายๆ คนเทียบเคียงกับลิปสติกที่ Kylie Jenner ใช้อยู่นะคะ แต่ตอนนี้เขาก็มี lip kit เป็นของตัวเองแล้วแหละแบบขายดีมาก โบอยากสั่งแต่ก็ไม่มีโอกาสคือแบบตามไม่ทันนะคะ ก็เลยต้องใช้ ตัวอื่นไปทดแทนไปก่อนนะคะ ซึ่งถ้าถามว่าชอบไหมลิปสไตล์นางก็ชอบ ชอบมากลิปสไตล์แบบน้ำมาน้ำตาลหรือว่าแบบโทนนูดเข้มๆชมพู ซึ่งโบคิดว่าที่ตามท้องตลาดก็จะมีอยู่ประปรายแต่คือเราจะต้องค้นหา ด้วยตัวเองว่าจะเจอไหมสีอะไรยี่ห้อไหนเท่านั้นเองนะคะ สีนี้ ลักษณะแบบนี้ค่ะเป็นสีชมพู mauve แล้วเนื้อจะเป็นเนื้อ matte นะคะ ตัวนี้เนี่ยอยากจะบอกมันติดทนนาน แต่ว่ามันไม่ให้ความชุ่มชื่นใด ๆ เลยนะเหมาะมากแล้วก็ดูสวยมากนะคะ แต่ว่าแนะนำนิดนึงว่าก่อนที่จะใช้คือสครับปากให้แบบดูริมฝีปากสุขภาพดีก่อนแล้วค่อยทาตัวนี้นะคะ ข้อเสียของเขาอย่างหนึ่งที่โบไม่ชอบคือจะต้องมีการเหลา คือไม่ชอบเลยที่จะต้องแบบเหลาเหลาเหลา แต่ว่านะ ถ้าเราชอบสีแล้วทำไงได้ ไอเทมที่ 5 สุดท้ายและท้ายสุดที่จะพูดถึงในวันนี้ก็คือของ Manhattan นะคะ ตัวนี้จะเป็น drugstore ตัวเดียว ที่พูดถึงนางเพราะว่าชอบนางมาก แล้วอยากจะแนะนำใครที่อยู่เยอรมันนะคะ อยู่ทางยุโรป ถ้าเจอยี่ห้อนี้ พุ่งตรงไปเลยเข้าที่ Lip Liner นะคะ ตัวนี้ชื่อรุ่นว่า Extreme Last Lip Liner เป็น liner ที่ติดทนนานมาก แล้วก็ให้ความชุ่มชื่นด้วย ทาง่ายเป็นหมุนๆแบบนี้ที่สำคัญราคาถูกมากนะคะ ประมาณเกือบเกือบ2ยูโรได้นะคะ ก็เราแบบ ไปเจอมาสีนี้แล้วแบบถูกใจใช่เลยนะ ชอบนางมากๆนะคะ เป็นสีคล้ายๆกับสีเรียว แต่ว่าราคาถูกกว่าเยอะเลยนะคะ ขอบคุณทุกคนนะคะที่ติดตามชมหวังว่าจะได้ประโยชน์กันกับ Top 5 Nude Lipstick ของโบนะคะ ถ้าใครที่มีสีสวยๆอยากจะแนะนำลิปสติกสีนูดที่แบบอยู่ในใจของคุณและอยากจะให้โบลองนะคะ สามารถที่จะเม้นลงไปข้างล่างแล้วก็เดี๋ยวไปพูดคุยกันใน Facebook ได้ด้วยนะคะ วันนี้ไปก่อนแล้วค่ะ เจอกันใหม่คราวหน้า บ๊ายบายค่ะ สวัสดีวันวาเลนไทน์ค่ะ ตอนนี้คิดว่าทุกๆคนคงจะแบบเตรียมตัวไปเดทกับแฟนหรือว่าจะไป